พระพุทธองค์ท่านมีลักษณะที่มีฝ่าเท้าที่เสมอเวลาจดลงเนี่ยก็เสมอเวลายกขึ้นก็เสมอเวลาฝ่าเท้าเนี่ยถูกต้องพื้นก็ถูกต้องพร้อมกันคือฝ่าเท้าเนี่ยเสมอกันและพระองค์นี่ก็เป็นผู้ที่ไม่หวาดหวั่นคือไม่มีความกลัวต่อข้าศึกทั้งภายในและภายนอกข้าศึกภายในก็คือไม่มีความหวาดหวั่นต่อราคะโทสะโมหะพระพุทธองค์นั้นเอาชนะราคะโทสะโมหะก็คือความโลภความโกรธความหลงได้แล้วและก็จะไม่มีสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆก็ตามในโลกก็จะไม่หวาดหวั่นลักษณะที่ได้มาแบบนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าในชาติก่อนเนี่ยพระองค์เป็นผู้บากบั่นในกุศลพยายามที่จะทำกายให้สุจริตวจีสุจริตและก็มโนสุจริตก็คือรักษาศีลทำกุศลกรรมบท10และก็มีการบริจาคทานทั้งการรักษาอุโบสถรักษาศีลห้าและก็พระองค์ก็ยังปฏิบัติชอบต่อมารดาบิดาปฏิบัติชอบต่อสมณพราหมณ์และก็มีความอ่อนน้อมต่อผู้เจริญในตระกูลและก็พยายามที่จะทำกุศลธรรมอื่นๆนี่คือลักษณะที่พระพุทธองค์ท่านได้มหาบุรุษลักษณะที่มีฝ่าเท้าที่เสมอกันจดลงก็เสมอยกขึ้นก็เสมอฝ่าเท้าถูกต้องพื้นก็พร้อมกันเราเองก็สามารถสร้างได้พยายามที่จะบากบั่นในกุศลถือมั่นในกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตก็คือทำกุศลกรรมบท10มีโอกาสเราก็บริจาคทานทำบุญทำทานจะสัตว์เดรัจฉานคนทุศีลคนมีศีลหรือพระอริยะก็ทำไปหรือถ้าไม่สามารถที่จะทำกุศลกรรมบท10ได้ทุกข้อก็รักษาศีลข้อใดข้อหนึ่งที่พอรักษาได้ก็ค่อยๆทีละข้อทีละข้อหรือบางท่านเองมีกำลังมากก็รักษาโบสถและที่สำคัญเหมือนที่พระพุทธองค์ทำก็คือปฏิบัติชอบในมารดาบิดาในสมณพราหมณ์แล้วก็มีความอ่อนน้อมต่อผู้เจริญในตระกูลหรือกุศลธรรมอื่นๆที่สามารถทำได้ก็ทำก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ได้รับวิบากกรรมดีได้รับผลดีในปัจจุบันได้เอาธรรมเหล่านี้มาส่องตัวเองได้ว่าตัวเรานี้มีลักษณะอย่างนี้ไหมถ้าไม่มีเราอยากได้แบบนี้เราเองก็ปฏิบัติในธรรมเหล่านี้แหละค่อยๆมาพินิจพิจารณา